สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตะวันอัมพรพุทธิสกุลกับรายการ The Shutter ครับในตอนนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะสงสัยครับว่าคนที่นั่งข้างๆผมนี่นะครับคือใครนะฮะไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพี่แนนค่ะ
อ๋อพี่แนนนะครับพี่แนนมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ยฮะ
โดนฉุดมาค่ะเดินอยู่หน้ามอแล้วก็โดนคนฉุดมา
อ๋อ ผมไปฉุดมาเองนะฮะ
<chuckles>
ครับผมเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ค่ะ
พี่แนนครับทำไมพี่แนนเนี่ยถึงสนใจในการถ่ายภาพครับผม
จริงๆแล้วคือพี่เป็นคนชอบท่องเที่ยวอะค่ะก็จะเที่ยวธรรมชาติอะค่ะ
อืมครับ
แล้วเวลาไปเที่ยวเราก็จะถ่ายรูป
อืม
ถ่ายไปถ่ายมารู้สึกว่าเออชอบชอบการถ่ายภาพค่ะ
อืมครับผม อืมรู้สึกชอบเลยไปเที่ยวไปเที่ยวหลายๆที่มาอืมครับผม
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่แนนเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้กล้อง Compact ล่ะครับ
เอ่อจริงๆแล้วเวลาเราเราไปเที่ยวเราก็จะแบบ
ครับผม
ของเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องการความสะดวกรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวใช่ไหมคะ
อา อาครับผม
เอ่อสมมุติว่าเราขึ้นเขางี้ของก็จะแบบเฮ้ยถ้าแบกกล้องตัวใหญ่ๆไปเงี้ยมันก็จะไม่ถนัดไง
อืมยิ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆด้วย
อ่าพี่ก็เลยเอากล้อง compact เนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงปุ๊บพือขึ้นไปปุ๊บเจอวิวสวยๆก็หยิบออกมาถ่ายได้เลย
อ ม อืม
ค่ะ
หนุ่มๆอะไรก็ถ่ายได้เลยทันที
ทันทีค่ะ
รวดเร็วมากเลยนะครับอ๋อ
ค่ะ <chuckles>
<chuckles> ครับผมแล้วพี่แนนเนี่ยชอบการถ่ายภาพแบบไหนที่สุดครับผม
เอ่อจริงๆแล้วถ่ายได้ทุกแนวอะค่ะแต่ว่าที่ถ่ายบ่อยแล้วก็ถ่ายเยอะก็จะเป็นภาพวิวทิวทัศน์อะค่ะเพราะว่าชอบท่องเที่ยวอะค่ะ
อืมครับผม อืมชอบท่องเที่ยวเลยถ่ายภาพวิวบ่อยก็เลยติดนิสัยไปเลย
ใช่ค่ะ ใช
ค่รับผมแล้วพี่แนนเนี่ยมีเทคนิคอะไรในการถ่ายภาพบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเทคนิคของการถ่ายถ่ายรูปจากกล้อง compact อะนะคะจริงๆแล้วกล้อง compact มันเป็นกล้องพี่เรียกว่าเป็นกล้องอัจฉริยะแล้วกันเพราะว่ามันมีโหมด
อา ใช่
ต่างๆมากมาย option เยอะมากเดี๋ยวนี้ยิ่งเทคโนโลยีที่แบบว่าล้ำสมัยตอนนี้นะคะก็มีโหมดเยอะแยะมากแค่เราเลือกโหมดให้มันเหมาะกับภาพที่เราจะถ่ายอย่างเช่นถ่ายภาพวิวทิวทัศน์อย่างนี้ใช่ไหมคะเอ่อเราก็เลือกเป็นปรับเป็นโหมดวิวทิวทัศน์
ครับผม ครับผม อืม
หรือถ้าถ่าย portrait แล้วก็ปรับเป็นโหมด portrait ถ่ายกลางคืนนี้ก็มี
ครับ
แล้วก็ยังมีแบบอีกเยอะแยะมากมายขนาดอยู่บนรถยังถ่ายได้เลยเดี๋ยวนี้เขามีระบบ
อืมอัจฉริยะมาก
กันสั่น
ครับผม
เออค่ะ
ใช่ยิ่งกล้องสมัยนี้ก็ออกมาหลายๆรุ่นที่มันพัฒนาไปเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
ถ่ายภาพออกมาสวยงามมากเลย
ค่ะใช
ครับผ่มแล้วเรื่องมุมมองของนี่ล่ะครับคิดว่าเป็นไง
อ่า ก็ มุมมองก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
อืม
เอ่อไม่ว่าจะใช้กล้องอะไรก็ตามมุมมองก็เป็นสิ่งสำคัญภาพที่จะสวยออกมานี่ก็มุมมองเป็นองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืมครับผมมุมมองถ้าเรามุมมองเจอมุมมองแปลกๆทำให้ภาพมันน่าสนใจมากขึ้น่
ใช
นะครับเราถ่ายภาพกล้อง Compact เนี่ยมันก็อาจจะดูดีกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ คนบางคนถ่ายก็ได้ใช่ไหม
อ่ะใช่มันขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยค่ะ
อา ด้วยนะครับอืมครับผมแล้วพี่แนนเนี่ยมีอะไรจะแนะนำคุณผู้ชมบ้างครับผม
ก็สำหรับเอ่อคนที่คิดอยากจะเริ่มลองหัดถ่ายรูปหรือว่าเอ่อใจรักอยู่แล้วอยากลองให้
ครับ
เอ่อเอากล้อง compact เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง choice
ครับผมครับ
ในการที่จะเลือกถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ากล้อง compact เดี๋ยวนี้แบบ สามารถถ่ายรูปออกมาได้แบบเกินกว่าที่คุณคิดไว้ อาจจะสวยกว่า
อืม
ดี เอส แอล อาร์ บางบางภาพก็ได้นะคะ
<chuckles> อา
ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือมุมมองก็เป็นสิ่งสำคัญ นอกจากกล้องดีแล้ว มุมมองต้องดี นางแบบสวยอีก โอ้โหเลิศค่ะ
โอ้ เพอร์เฟกต์เลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ครับพี่แนนครับก็คือคนคนหนึ่งนะครับที่รักในการถ่ายภาพนะครับด้วยกล้อง Digital Compact นะครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่รักในการถ่ายภาพนะครับและอยากจะริเริ่มในการถ่ายภาพนะครับกล้อง Digital Compact ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่คุณจะใช้ในการฝึกฝนในการถ่ายภาพของคุณนะครับ วันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณพี่แนนมากเลยนะครับที่มา
ด้วยความยินดีค่ะ
พูดคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับไปฝึกฝนการถ่ายภาพของคุณดูนะครับ พัฒนาฝีมือของคุณครับไปเรื่อยๆนะครับ เลือกมุมมองที่ชอบองค์ประกอบที่ใช่ครับ แล้วถ่ายภาพภาพนั้นลงไปครับ ครับวันนี้ครับผมและทีมงานรายการ The Shutter ครับขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย